โอเคก็กล่าวว่าผมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับในค่ำคืนนี้นะฮะเราก็มาอยู่ในเกมวัวทองกันอีกเช่นเคยนะครับก่อนจะรับชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม มา วัวทองมาแรงเพื่อนช่วงนี้ มาดูมาลุ้นกันนะฮะ ทุนพันนิดนิด สุดได้หรือเปล่านะ ฝากด้วยนะครับนะใครอยากจะเข้ากลุ่มนะอย่าลืมกดลิงก์แรกใต้คอมเมนต์นะเข้ากลุ่มมาพูดคุยกันได้นะครับเพื่อนๆ auto 10 bet 10ฮะ สาย fortune ฮะทางนี้เลยเพื่อน สาย OX ทางนี้เลยเพื่อน อ่ะมาปรับ30 30เพื่อน ไล่ bet ไล่ auto ไปนะ เทคนิคประจำตัว <laughs> ปังมากปังน้อยก็มาดูกันนะเพื่อนนะ รับชมเพื่อความสนุกสนานความบันเทิงนะจ๊ะโอ้โหไม่โดด เปิดก่อนได้เปรียบ แต่เดี๋ยวนี้เปิดก่อนได้ปูด <laughs> โอ้โหไม่โดดโดดฮะเหลือหลักร้อย อ่ะปรับเป็น10ก่อนเพื่อน auto 50มา ไม่เข้าเลยเพื่อน โห ไม่คิดจะจ่ายเลยเพื่อน <laughs> โดดโดดโดด เรียบร้อยฮะ โดดมาเรียบร้อยเพื่อน โอ้โหเราก็ลุ้นกันว่าจะมาตอนไหนนะ อ่ะติดแดงอีกแล้วเพื่อน เรียบร้อยไหม เรียบร้อยฮะ เรียบร้อยฮะติดแดงเรียบร้อยเพื่อน ชัดเจนนะวัวทองนะ เป็นเกมทำโบนัสได้ดีฮะ เป็นเกมยอดฮิตฮะ เกมติดตลาด นะ ถ้าพูดถึงเกมทำกำไรเนี่ยโอ้โหวัวทองเนี่ยเป็นเกมที่สุดฮะ ไปกันต่อเพื่อน อีกหนึ่งรอบฮะรู้เรื่องโอ้โห ดอกที่สองเพื่อน เมื่อกี้ก็โดดไปเหลือหลักร้อยนะ โอ้โหซ้ำสองรอบมาดูว่าคูณ10หรือเปล่า โอ้โหมาอีกแล้วฮะสองแดงฮะ ซองแดงมาบ่อยนะสำหรับเกมวัวนะ ตัวอื่นไม่เท่าไหร่ฮะ ซองแดงนี่ติดค่อนข้างที่จะดีนะ มาดีแบบนี้จะเหลือเหรอ ปรับไป30ปรับไป50 30ก่อนเอามา30 auto ค่อยๆเดิน เมื่อกี้ ดูด มาดูว่าปรับใหม่จะเข้าหรือเปล่านะ ใครเข้ามาถามเอ้ยทำไมเสียงแปลกๆจังเป็นหวัดเพื่อนช่วงนี้ <laughs> ฝนบ้างลมบ้างนะก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะเพื่อนๆ30ไม่มาโดดมาซี โอ้โห เข้ายากฮะ30เข้ายากแต่ต้องเข้าให้ได้ฮะ โอ้โหไม่มาว่ะ ไม่มาว่ะ ขอปรับ auto 50ไป over auto ไปเลยเพื่อน โอ้โหเวนเอ้ย มันต้องมาสักดอกฮะเราปรับไปถึง50 auto อ่ะเพื่อน โดนมาสิรู้เรื่องเรียบร้อยฮะโอ้โห มาลุ้นกันฮะติดตัวไหนเพื่อน ติดตัวไหนเพื่อน ตัวไหนก็ได้ขอตัวแพงไว้ก่อนนะ30 auto นี่มาอีกหนึ่งแดงเพื่อน รู้เรื่องฮะ รู้เรื่องฮะ โอ้โหวันนี้ต้องถลุงฮะวันนี้ต้องถลุงเบ็ดนะ ลีลาฮะวันนี้โอ้โหดูดบ้างจ่ายบ้างมา วันนี้แหละ วันของพี่เนาะ จัดไปเพื่อนเบ็ด100 30 auto ได้กำไรแล้วไม่ต้องกลัวฮะเราได้กำไรแล้วเนี่ยเราเอากำไรไปสู้นะกรณีถ้าเกิดว่าเราจะไปต่อนะ ถ้าเกิดว่าเราได้กำไรขนาดนี้แล้วอาจจะเล่น bet ต่ำก็ไม่ว่ากันนะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นการสร้างเขาเรียกว่าเพิ่มโอกาสนะเพิ่มโอกาส ในการทำกำไร ก็จะเป็นเทคนิคเฉพาะตัวนะพี่บังก็จะเล่นประมาณนี้ ใครที่ดูคลิปก็ย้อนไปดูได้แต่ว่ามันมีความเสี่ยงนะ ดูดคือจบ ปังคือปังแค่นั้นเอง ไม่มาเพื่อน110 auto เริ่มหมด โดดซีโดดโดดโอ้โหเวนเอ้ย หมดจริงอะ แม่งต้องใจดีสู้เสืออีก ไป30 auto หมดหน้าตักเทหมดไปเลยถ้าเกิดว่าหมดก็ ค่อยว่ากันแยกย้ายตัวกันไปนอนฮะ โดด โอ้โหเหลือ900กู8 7 6 4 3 4โดดโดดรู้เรื่องโอ้โห เอ้ยลุ้นชิบหาย <laughs> bet ร้อย bet ร้อย ขอตัวแพงเพื่อน เฮ้ยจะหมดแล้วเมื่อกี้ เฮ้ยตัวนี้แพงตัวนี้แพงอยู่แพงอยู่ ไม่มา อีกแล้วฮะซองแดงอย่าพลาดอย่าพลาดขอเป็นคูณ10รู้เรื่องเพื่อนเอ้ยโอ้โหมา ต้องแบบนี้เพื่อน โอ้โหเกือบหมดนะเมื่อกี้ โดดเอาช่วงแบบอย่าแทงพอดี10,000เดี๋ยวเราต้องสู้อีกฮะ จะไม่จบแค่ bet ร้อยนะบอกเลยไม่จบแค่ bet ร้อยแน่ ต้องไปให้สุดฮะไหนๆก็ทำอะไรแล้วเพื่อน ดูหน้าแล้วหน้าเกมแล้วน่าจะมีโอกาสเดี๋ยวขอ500ก่อนนะ ดูว่า500จ่ายหรือเปล่า เสี่ยงนะเพื่อนๆนะถ้าเกิดว่ากำไรไม่ถึงนะไม่แนะนำนะถ้าเกิดว่ากำไรเราโอเวอร์ไปแล้วก็ค่อยที่จะมาปรับ bet ร้อย bet 500 bet พัน โดด รู้เรื่องฮะโดด bet ร้อยมา เอาดีเพื่อน สู้กันค่อนข้างจะนานหน่อยนะ คือการสู้นานข้อดีของมันคือเราได้เช็คหน้าเกมได้รู้ว่าเกมมันไปในรูปแบบไหน ยิ่งนานเนี่ยบางเกมยิ่งมีโอกาสจะรู้เรื่องครับผมไม่ต้องลุ้นฮะ เรียบร้อยอ่ะ โอ้โหรอบวันนี้ซองแดงมาดีเพื่อน โอ้โห มาอีกหรือเปล่าเพื่อน ใส่วัวทองติดตามมันได้นะฮะ อีกหนึ่งรอบเพื่อน เดี๋ยวขอจิบน้ำก่อนนั่งลุ้นกันไปด้วยกันนะฮะ อ่ะมา อีกแล้ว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 ต้องได้ขอรู้เรื่องโอ้โหมาอีก100 100ก็ไปหมื่นฮะ คูณ10ไง โอ้โห ดูหน้าเกมแล้วนะต้องไปต่อเพื่อน ขอ bet พันดีกว่านะ500ไปพัน ก็น่าสนนะเพื่อนนะ ดูแล้วเกมมันวันนี้มีโอกาส ในการแตกมากอ่ะขอจัด bet พัน อีกหนึ่งรอบเพื่อน โดดโดดโอ้โหแม่งถ้าโดดรอบนี้กูเลิกเลยเพื่อนนี่ ขอแค่โดดรอบเดียวนี่โดดรอบเดียวแล้วเกิดว่าแตกตัวแพงเราเลิกเลยนะเพื่อนนะ ไม่มีใครบ้าทำแบบพี่บางแบบนี้หรอกนะบอกเลยว่า มันมีแต่มันน้อย ทำอะไรแล้วบางคนเลิกฮะ ถ้าเกิดเรามองโอกาสได้ไปต่อไปฮะ พลิกให้ดูเพื่อนเผื่อมา เผื่อหมดด้วยนะ <laughs> โดด รู้เรื่องครับเอามา ลุ้นไปด้วยกันเพื่อน เก็บน้ำรอเลยเพื่อน นี่ติดแดงมาสิ 1,000ก็แสนนะเพื่อน รู้เรื่องรู้เรื่อง 1,000ก็แสนนะเพื่อนรู้เรื่องโอ้โห อีกแล้วฮะ วัวทองแตกแสนอีกแล้วเพื่อน โอ้โห เนี่ยนะเขาบอกว่าเกมเนี่ยมันเลือกคนจริงนะไปเกมไหนบางครั้งไม่ค่อยปังมาวัวทองเนี่ย โอกาสปังมีสูงมากฮะ แล้วก็ไปเกมอื่นไม่ค่อยถนัดนะ เล่นได้แต่ไม่ถนัดแต่วัวทองเนี่ยมันสายของเราเลยไง <laughs> โหประมาณนี้พอแล้วแหละนะ แตกแสนอีกแล้วเพื่อนๆนะวัวทองในรอบวันนี้นะครับนะ อ่ะโอเคผมใครชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับไม่แนะนำให้ติดตามรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมอย่าลืมแลกใต้คอมเมนต์นะครับโอ้โหแตกแสนมาจนได้เพื่อนโชคดีนะครับบ๊ายบาย